บัดนี้เป็นครั้งที่32ตรงกับวันที่11เดือนธันวาคม2 5 6พรข้าพเจ้าดางสาวนิสารัตอุลิดขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา <c oughs> และเป็นอาจารยะบูชาแด่พระคองค์งพระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สาําเร็จรุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจ,จินดามณนีขอเทียมเทวดาเจ้าทั้งหลาย ปรดจงมมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระร่นานรายัยครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายโปรดจงโดนบันดาลจิตข,ของข้าพเจ้าให้เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมตลตอนไปนี้บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรตุอัตราคัจันตุเทวดาสัตธรัมมุนิราชสสะสุนันตุสักโมคธรรมสเกกามมจารูเปกิริศิขระตาเตจันตลิเกวิมาเนทีเปรัตเจจกาเมจตรุวนาคะหานีเกหาวตุมาอิเกเตพูิมาจายันตุเทวาชาลาถะและวิสะเมยักขะคันทิพนาคา ติ ang, ทันตา ання, สันติเกยังม <eur> um ุนิวะระวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมมสะวนากายโยธรรมมสะวนาการโลอัยมพะทันตาธรรมมาสะวนาการโลอัยมพะทันตาธรรมมสะวนาการโลอัยมพะทันตาบทที่สองบทนามการสิทธิคาถานโมตัสสะพะควะโตระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะควะโตระโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตัสสะภะควะโตระโตสัมมาสัมพุทธะ บทที่สามบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอัญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัจนะโสติเมหูตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญังธามโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัจนะโสติเมหูตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัจนะโสติเมหูตุสัพพทา บทที่สี่บทส่วนมหากาุนิโกนาโถติอาคิกาคาถามหาการุนิโกนาโทอัตถายาสัพพานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุตุสัพพุปัถวะมหาการุนิโกนาโถหิตายาสัพพานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตัง เอเตนะสัจจวัจเจนะมาหุนตุสัพพุปัตถวามะอาการุนิโกนาโถสุขายาสัพพปานินงปุเรตาวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหุนตุสัพุปัตถวาบทที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระขวาสักเกสุวิหารติกะปิลวัตุสัมิงมะอาวะเนมะอาตาพิกุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจัลโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายาพิกุสังคันจะ อตาโคจะตุนังสุทาวาสกาญิกานางเทวานางเอตทะโหสิอายังโขภักวาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมะอาวเนมะอาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสัเพเหวารหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัศนายะพิกุสังคันจะยันูณะมยัมปีเยนะ พักวาเนเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพะควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยตาปีนามะภะลาวาปุริโสสัมมัญชิตังวะภาหังภาษาเรยยะภาษาลิตังวะภาหังสัมมินเจยะเอวาเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระอิตาพักวโตปุระโตปัตุระหังสุ อตโคตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาาถัมอภาสิอภาสมาอาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังตามะสมยังทักขิตาเยวะอราชิตสังคันติอตโคอราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถังอ่า อภาสิตตราพิกโวจะมาตอังสุจิตังอัตโนอุชุกมังสุสารธีวเนตานิคะเหตวาอินทิริยารคันติปันทิตาติอตโคออราเทวตาปักวปโตสันติเกมังคาตังอภาสอภาสิเชตวะขีลังเชตวะปรีคังอินทะกีลังโอหัจะมาเมจา เตจรันติสุทาวิมลาจากุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาพระกัโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปะอายะมนุสังเทหังเทวกายยังปริปุเรสันติติอัตโคพคะกวาพิกขุอามันเตสีเยภูเยนะพิกเวทะสาสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตานางทัศนายะพิกุสังคันจักเยปีเตพิกเวอเิสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานังเอตปราเยวะเทวตาสันนิปติตาอเิสุงเสยยะถาปีไมห่างเอตระหิเยปีเตพิกเวพระวิสันติอนาคตมัฏทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาสเตสัมปีพระวัตานัง เอตัปะรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยตาปิไมห่างเอตระหิอาติกิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกลงมะนะสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมเพปันเตติโคเตพิกขูภะควโตปัจจโสสุภะควาเอตัทโวจะ โลกะมนุษย์กัสสามิยะทะภูมาตัทสิตาเยสิตาคิริขภรังปะหิตตาสมาหิตาปุโทสีหาวะสัลีนาโลมะอังสาพิสามพุโนโอทาตมณะสาสุทธาวิปปะสันนมะนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิลวัตเวตะโตอามันตยิสัตถาสาวกเกสาเนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกโวเตจะอาตปะมังกรุงสุตตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหูญานางเอมนุษะนณทัสนังอเปเกสตะมัทคุงสหัสสังอาถสัตติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุมอเปเกนันตามัทคุงทิสาสัพพาพุตตาอาหตันจะสัพพังอภินยายักวัฏคิตวานะจกุมา ตโตอมันตยิสัตถาสาวะเกสาสเนโรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตาภิกโวเกโวหังกิตยิสามิขิลาหิอนุปปัสโสสัตตสังขารสาวยักขาภุมมากะปิลวัตวาอิทิมันโตจุติมันโตวันาวันโตยสัจิโนมุทมานาภิกามุงภิกขูนาสมิติมวันังชะสังขารสาเหมาวตายักขานานะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยสัจจิโน โมทะมาณาภิกามงพิขูนังสมิติวะนังสาตาคิลาติสหาสายักขานันตะวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยะสัจิโนโมทะมาณาภิกามงผิขูนังสมิติวะนังอิเจเตโสราสาหาสายักขานันตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยะสัจิโนโมทะมาณาภิกามงพิขูนังสมิติวะนัง เวสานิตาปัญจสตายขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสติโนโมทมานาอภิการมพิกูนาสัมพิติวันังกุมภิโรราชไกขโกเวปุลัสสะนิเวสนางพีโยนางสตะสะหัสังยักขานังยุปายิลุปปาสติกุมภิโรราชคิขิิโกโสปาคะสมิติวันัง ปุริมันจะที่สังราชทัตรัตโตปัสสาสติคันทพานังอาทิปฏิมหาราชายาสัจสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามะภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัจสิโนโมทมานะอภิการมงคุกเอสมิติวังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโอตาปัสสาสติกุพันธานังอาทิปฏิมหาราชายาสัจจิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามะภลา อิทิมัโตชติมันโตวันนวันโตยะสัจสีโนโมทมานาภิกาาุงภิกขูนังสัมมิติวันังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอาทิปฏิมหาราชายะสัจสีโสปุตตาปิตัสสะผาโวอินทนามามาปลาอิทิมัโตชติมันโตวันนวันโตยะสัจสีโนโมทมานาภิกาาโงภิกขูนังสัมมิติวันังอุตระนจัตทิสังราชากุเวโรตาปัสสสติยักขานังอาทิปฏิมาราชายะจัตสีโส ปุตตาปิตตัสสาวะโวอินทนามามาภะลาอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยะสัจจิโนมทะมานาภิกาโมภิกุนาสมิติวันังปุริมะทิสังทัตตารโตทักขิเนนะวิรุณหโกปัจิเมนะวิรุปปโคกุเวโรุตระนาทิสังจัตตารโรเทมะอาราชาสัมันตาจัตุโรทิสาทัตทะมาณาอัตตังสุวะเนกาปิลวัตเว เตสังมายาวิโนทาษาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนมากามเสตโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทัพโณโรราชาชนะโพอาคูปัญจะสิโคเจวะติมพระลูสุริยวัชสาเอ เอเตจันเยจะราชาโนคันทัภาษาราชุพิมโมธมานาภิกาโมงพิคูนาสมิติมานัมอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาหตัจจักากัมพลัสัตระอาคูปายาคาสาหายาติพิยามนาาุนาทัตระตาจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวันโนมาอานาโคโสปาคัสมิติมานัมเยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพปาธิชาปักิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนะมัชปัตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตานาคราชาชนะมาสิสุปนโตเคมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารณนะมะกังสุพุทธังชิตา วชิระหัดเทนะสมุทังอสุราสิตาพาโตพาตโรวาสวัตเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาละกัญจาอมหาพิสมาอสุราธานะเวขาสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสาสตันจาผลิปุตตานางสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตาบาภริหิเสนางลาหูภัทมุปากขมุงสามโยธานิพัฒนเตภิขุนางสมปิติวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยะสัสสาสหะเมตาการุณาการิกาอาคูเทวายะสัสิโนทัศเตทัศสถากายาสเพนานตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสัจสโนโมทามนาอภิกามงพภิขุนาสมิติวานังเวนฑูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรกิตา สุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปรุรกคิตานักขัตตานิปรุรกคิตาวาอาคูมันทวลาอากาวาสูนังวาสโวเสตโสักโกปาคัปุรินตโตท,ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานานตาวานินโนอิทิมันโตชุติมโตนาวันโตยะสศิโนโมทมามานะอภิกามุภิกขุนังสมิติวานังอัตตาคูสหภูเทวาชาลามคิสีขาริวะ อริตกาจะโรชาจะอุม,มาปุพานิพาสีโนบรุณาสหาธรรมมาจะอุจุตาจะอเนชากาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวรีสีโนทเเัศเสตทัศสถากายาสัพเพนาน,าานันตวันิโนอิทิมัโตชุติมโตวันนวันโตยะสีโนโมทมานะาภิกามุง <c oughs> พี่คูนางสมิติวันนาง สมานามะอาสมานามานุสาวรรสมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามาอาปารคาอาคูเทวายะสิโนทัตเตเตทัตสตากายาสพเณนานตะวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนันโตยะสิโนโมทัมานาภิกขามภิกขูอัสมบิติงวันัมสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคนัสาสหโอทาตะไคหาปาโมคา อาคูเทวาวิจักขนาสทามตาหาราคจามิสกายะมิสกาจายาสัจิโนทนายังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัติทัเสตทัสตากายาสเพนานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสัจิโนมธมานาอภิกาโมภิกูนาสมิติววนาเเมาญาตุสิตายามากัตถกาจายาสัจจิโนสัมพิตะ ลามะเสถาโชตินามาจะอาสาวานิม,มานาระรติโนอาคูอาถาคูปรินิม,มิตาทัศเสเตทัศถานกายาสาเพนานาตตะวานิโนอิติมันโตชติมันโตวันนวันโตยสัจสิโนโมทามานาภิกาโมภิกขูนสมิติมวานังสัตเทเตเทวานิกายาสาเพนานาตตะวานันิโนนามันวเยนะคอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสาหะปาวุตชาติคีมาคีลงังโอท โอคาตินนมะนาสวังทักเขมโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมมาปรมาตโตจะปุตตาอิธิมตโตสหะสันนังกุมารโรติสัจะโสปะคาสมิติวนานังสหัสสพรามาโลกานางมหาพรมมาพิติติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสีโสทัศเถนะอิสราอาคูปัจเจก,กวะเสสวัตติโน เตสันจะมัชโตอาคาปะหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรามเกมาระเสนาภิกามิปัสการหัสสะมันทิยังเอตะกกหัทะพันทตะราเกณะพันธะตุโสตาปริวาเรทะมาโวมุนจิตทะโกตินังอิติตะทะมหาเสนการหเสนางอเปสยิปานินาตละมาหตถะ สรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสะโกเมโคทะนัยนโตสวิชุโกตถาโสดปจุทาวติสังกุโตอศัยยางวสีตันจะสัพพังอภินายะวะวะคิตวานะจักขุมาตตโตอามันตยิสัตถาสาวกเกศาเสนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวโเตจะอาตปะมะกะรงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตระ ราเคหิปกามุงนโนสังโลมัมปีอินชะยงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตาสหัสสิยัสัตสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนะชเน,ชนสุตาติ